ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันโตที่ลาวเลย <laughs> โอ้วันนี้พูดหลายคลิปแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็คือก็มีความสุขครับได้ทำแล้วก็มีความสุขที่พูดกับท่านที่จริงแล้วก็อยากจะเอาไว้ที่เดียวกันแต่พอ เราก็อยากแยกแยะท่านจะได้ไม่งงท่านจะได้ไม่สับสนนะแต่ถ้าเราถ้าวิเคราะห์ให้ดีให้แบบนิ่งๆนะผมว่าเข้าไปในพรีเมียมไลน์อ่ะนะวันนี้นะวันนี้ประมาณสักบ่ายสองกว่าๆนะครับก็จะเข้าไปวิเคราะห์ในพรีเมียมไลน์ในเรื่องของลาวด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวอื่นด้วยแหละก็จะวิเคราะห์ให้ดูแล้วก็เรียนด้วยนะวันนี้เรียนด้วยวันนี้ด้วยในในกลุ่มเรียนที่ว่าเรียนตามครูให้แล้วกันนะค่าครูก็ตามที่บอกนะตามที่บอกไปเลยนะค่าครูก็แล้วแต่ท่านนะจะหกสลึงสิบสองบาทร้อยแปดบาทนะหรือว่า สิบหกบาทอะไรแล้วแต่ท่านตามที่สะดวกเลยวันนี้เปิดโอกาสให้นะเพราะว่าที่จริงว่าจะไปวันอังคารแต่ว่าวันอังคารผมมีภารกิจเลยมาวันนี้เลยแล้วกันนะประมาณสักบ่ายสองนะไปร่วมกันเลยครับนะวันนี้ค่าครูจ่ายไปตามนั้นนะครับอืม เลขบัญชีก็อ่าศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกนะ ก็อันนี้แบงก์ออมสินนะครับชื่อพุทธิพงศ์อินทรหารด้วยนะครับตามนั้นเลยนะครับว่านไปตามนี้เลยนะอ่าก็ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกครับนั่นคือบัญชีออมสินจะเยอะนิดหนึ่งนะครับธนาคารออมสินครับนะว่าไปตามนั้นเลยใครอยากเรียนก็แจ้งไปนะเรียนตามครูให้เลยวันนี้นะครับวันนี้นะไม่ใช่วันอังคารนะครับวันอังคารขอเพราะว่ามีภารกิจครับวันอังคารมีภารกิจครับ วันนี้ก็ อย่างที่ <coughs> อย่างที่ผมบอกแหละครับอของอันนี้ก็คือช่อง AHi Channel นะผมก็จะพูดย้ำๆให้ท่านได้รับรู้อยู่เนี่ยช่อง AHi Channel ก็ถือว่าเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับท่านเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นแล้วมันจะเห็นความสำเร็จแล้วก็ ส่องดาวให้เป็นจะเห็นเงินล้านติดตามเรามีโอกาสมีเงินใช้แน่นอนติดตามเรามีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านกับเราแน่นอนชัดเจนนะเมื่อวานนี้พรีเมียมไลน์ก็ชัดเจนมากสองหกนะการก่อนก็โอ้มาเต็มเลยตั้งหนึ่งห้าหกห้าอะไรโอ้ยมันคือมันเป็นวิชาที่สุดยอดมากคัมภีร์ห้าหกแปดนี่ถือว่าเป็นคัมภีร์ที่ท่านต้องมีนะท่านต้องมีจริงๆครับเพราะว่าท่านมีแล้วนี่ถือว่าสุดยอดมากแล้วก็การสรุป ตัวเลขออกมาเมื่อวานผมก็สรุปให้มาเต็มเต็มเลยเจ็ดสามอะไรต่างๆนานาท่านชอบวินชอบอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยโอ้มันสุดยอดนะครับมันไม่มีวิชามันไม่มีคัมภีร์อะไรที่จะมาสุดยอดได้ขนาดนี้แล้วนะคัมภีร์ห้าแปดนี่ผมก็ไม่รู้จะผมก็พูดอยู่อย่างนี้แหละท่านจะว่าอวยหรืออะไรก็แต่ไม่ใช่ไม่ได้อวยแต่ว่าก็เรื่องจริงอะแต่ว่าท่านจะมีความเชื่อมั่นขนาดไหนอยู่ที่ท่านนะเพราะว่าบางอย่างบางทีมันต้องขึ้นกับว่าท่านต้องเชื่อในแนวทางนี้ด้วยนะ ว่าแต่ว่าท่านต้องเข้าใจก่อนแนวทางของผมคือแนวทางหาเงินจากดวงดาวนะ แนวทางของเราคือแนวทางหาเงินจากดวงดาวเพราะผมใช้คำว่าแนวทางหาเงินจากดวงดาวนะเราไม่ใช่ว่าจะมาบอกเลขบอกเบอร์บอกอะไรท่านนะเป็นแนวทางในการหาเงินจากดวงดาวนะทุกอย่างละถ้าเราการที่เราจะหาเงินจากดวงดาวได้เราต้องศึกษาเรียนรู้เขาใช่ไหมศึกษาเรียนรู้เขาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้อย่างที่ผมพูดแล้วว่าดวงดาวใดเขาไปอยู่ตรงไหนก็ มีอำนาจมีบารมีอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็จะเรื่องของต้องต้องศึกษาเรียนรู้เขาดูลีลาดูจังหวะแล้วก็ดูความท่วงทีของเขาด้วยอ่าดูลีลาดูจังหวะดูท่วงทีดูอารมณ์ของดวงดาวนะถ้าเราดูเหล่านี้เป็นนะผมว่ามันจับโป๊ะจับโป๊ะจับโป๊ะเลยสุดยอดจริงๆครับนะเพราะฉะนั้นวันผมเข้าไปในพรีเมียมไลน์ก็อย่างว่าจับโป๊ะเลยจับโป๊ะเลยสองหกหนึ่งห้าอะไรมันตลอดเพราะเรารู้อารมณ์เขารู้อารมณ์เขาและรู้จังหวะเขาถ้าก็เหมือนคนนะเราคบกับเราสาวถ้าเรารู้อารมณ์สาวถ้าเรามีอารมณ์สาวก็โอ้เข้าไปโดนถีบออกมา ใช่ <laughs> ปะล่ะเออเหมือนกันเหมือนกันเออเสร็จเหมือนกันเราผู้ชายเหมือนกันเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันจะไปจีบผู้ชาย <laughs> มีไหมเนี่ย <laughs> สมัยนี้เราจีบคนอินเดียนะผู้หญิงก็ต้องไปจีบผู้ชายนะ นะเราต้องไปจีบผู้ชายเนี่ยแล้วไปจีบผู้ชายเราต้องดูอารมณ์เขานะอารมณ์ไม่ดีก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างดาวดาวเหมือนคนครับมีมีอารมณ์ความรู้สึกเราจะเข้าใจเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจครับปุ๊บเราจะรู้เลยเฮ้ยจังหวะนี้ใช่จังหวะนี้แน่นอนจังหวะนี้มาอารมณ์นี้เฮ้ยเข้ามาได้อารมณ์นี้รู้รู้อะไรเงี้ยเราต้องศึกษาเขาครับนี่ก็เลยการศึกษาดูจังหวะเป็นอ่านี่สำคัญมากที่สุดถ้าทำมาในแนวทางสายนี่ผมถึงผมถึงเน้นว่าเปิดให้ท่านมีความรู้เพราะความรู้เท่ากับปัญญาปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ปัญญานังนัละนังรัตนังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์เนี่ยตรงนี้สำคัญนะพี่น้องชาวลาวเราเด้อเนี่ยปัญญานี่ถือว่าเป็นอ่าหลักสำคัญแล้วปัญญาปัญญาปัญญาบารมีนี่เด้อ <laughs> ปัญญาบารมีนี่เด้อโอ้สุดยอดหลายเนี่ยมาเอาจัดไปวันนี้ลาวเด้อนี่นี่ลาวนะเนี่ยลาวนะไม่ใช่ที่อื่นนะเนี่ยวันนี้พี่น้องชาวลาวเราละจัดโลดนี่มื้อนี้โอ้ยมือข่าวที่แล้วแจกซิมลาวไว้นี่โอ้ยรับเละเลยสามสองสามสองซิมสามสองโอ้ยสุดยอดเลยว่ะแจกในพรีเมียมไลน์นะฮะแจกในกลุ่มพรีเมียมไลน์แจกซิมลาวครับวันนี้แจกซิมลาวต่อนะครับวันนี้แจกซิมลาวต่อนะในกลุ่มพรีเมียมไลน์นะเข้าไปได้นะครับในกลุ่มพรีเมียมไลน์ส่วนคัมภีร์รวยก็ห้าแปดไอ้นี่ยังมีครบจบกระบวนความเลย นะท่านก็สามารถสั่งไปได้เป็นเจ้าของได้อ่าคัมภีร์รวยห้าแปดนะอันนี้มันเป็นของปีหกหกอยู่คัมภีร์รวยห้าแปดท่านก็สั่งได้นะเป็นคัมภีร์รวยนะส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนส่วนตัวก็แจ้งไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ตามนี้เลยนะครับส่วนวันนี้เรียนตามครูให้นะอ่าเรียนตามครูให้อ่าวันนี้ตามนี้นะท่านจงแจ้งไปนะเพราะว่าเดี๋ยวท่านเข้าไม่ได้แต่ท่านต้องแจ้งไปก่อนอ่าก็เรียกว่าอ่าบอกครูเสร็จจ่ายค่าครูเสร็จเคารพครูบาอาจารย์จะแจ้งไปนิดหนึ่งนะผมจะได้ขึ้นไลน์ท่านไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวท่านเข้าไปแย่งกับเขาเนี่ยมันจะเข้ายากเพราะว่ามันจำกัดจำนวนที่เข้าด้วยนะจำกัดที่นั่งครับจำกัดที่นั่งนะจำกัดที่นั่งเอา มาวันนี้มาที่ลาวเราเลยนะมาที่ลาวเลยที่ลาวที่ลาวเนี่ยลีลาของลาวเนี่ยเขาลาวเขาก็จะมีมีมีดวงดาวมีจังหวะมีอะไรเขานะผมว่าดวงดาวแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวะลีลาก็จะเหมือนกันคนเนี่ยเหมือนกันนะอย่างอย่างดาวจันทร์ถ้าบุคลิกของดาวจันทร์ที่อยู่ในระหว่างอยู่ในประเทศไทย บุคลิกดาวจันทร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ถ้าดาวจันทร์เป็นบุคลิกไปอยู่ในประเทศลาวก็จะเป็นบุคลิกอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงดาวมันจะแปรสภาพตามพื้นที่ ตามพื้นที่ตามวิถีตามองศาตามลิบดาตามเส้นลุงเส้นแวงเนี่ยมันจะมีอิทธิพลแบบนั้นจริงๆนะครับจริงๆครับมันจะมีอิทธิพลแบบนั้นจริงๆถ้าไปที่ลาวเนี่ยดาวจันทร์จะมีอิทธิพลทำให้น้ำทะเลขึ้นลงไหมล่ะ ไม่มีนะครับเพราะว่าลาวเขาไม่มีทะเลลาวเราไม่มีทะเลนะลาวเราไม่ติดทะเลนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอาแล้วจะทำดาวจันทร์จะมีอิทธิพลให้น้ำทะเลขึ้นทะเลลงไหมเราไม่มีเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวจันทร์ก็จะไปเป็นอิทธิพลอย่างอื่นใช่ไหมอันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของลีลาของดวงดาวผมถือว่าสำคัญมากอันนี้แหละเป็นโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสุจรงโชควิญญรงคธาตุนะอันนี้ถือว่าสำคัญนะอันนี้ถือว่าสำคัญมากเอ้า วันนี้ของลาวนี่อ่าลาวนี่เน้นสูตรนะคราวที่แล้วสูตรที่ผมบอกแล้วไอ้สามอ่าสองหนึ่งมันต้องมีใช่ไหมเรื่องสูตรอ่ะสามสองหนึ่งมันต้องมีใช่ไหมเรื่องลาวนี่ถือว่ามาชัดเจนมากๆเลยนะลาวนี่ถือว่าสุดยอดมากคราวที่แล้วนี่สามสองจัดเต็มเลยนะเนี่ยสามสองจัดเต็มเลยอ้าวอันนี้ก็ อันนี้เป็นสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบก่อนนะของลาวเนี่ยครับ อ่าวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบก่อนแล้วก็สายที่ผมบังๆไว้นี่ก็อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสายหวานสายปะทูนะสายปะทูที่สุดยอดนะคราวที่แล้วก็ถือว่ามาตามมาตามมาตามเกณฑ์อยู่นะรอบนี้จะได้มาตามเกณฑ์นะที่ผมทำมานี่หลุดไปครั้งเดียวนะหลุดไปครั้งเดียวแต่เลขมันเยอะครับแต่ว่าท่านก็ต้องเข้าใจอ่ะเพราะว่าอันนี้คือมันเป็นเลขของดวงดาวนะเลขกลุ่มของดวงดาวครับมันเป็นเลขกลุ่มของดวงดาวนะมันไม่ใช่เป็นเลขที่ว่าเรามาบอกใบ้บอกหวยบอกเบอร์อะไรนะมันเป็นเลขกลุ่มของดวงดาวเพราะนั้นเมื่อเป็นเลขกลุ่มของดวงดาวมันก็จัดตามกลุ่มของดวงดาวนั่นแหละแต่ถ้าแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มดวงดาวที่แบบมันชัดเจนมากๆนะแบ่งแล้วชัดเจนมากต้องเข้าไปกันในกลุ่มพรีเมียมไอในกลุ่มนี่แหละครับ Executive Channel Executive Channel เนี่ยท่านจะได้แบ่งกลุ่มดาวแบบชัดเจนมากแล้วก็วิเคราะห์แบบโอ้จัดจ่าเลยคราวที่แล้วสามสองเต็มๆเลยใช่ไหมอ่าสามสองเต็มๆเลยหนึ่งเจ็ดสามสองเต็มๆเลยคราวที่แล้ว นะดาวเจ้าฤกษ์ก็เจ็ดกับสองเหมือนเดิมนะเจ็ดกับสองยังเจ็ดกับสองอยู่คราวที่แล้วก็เจ็ดกับสองนะเออคราวนี้ก็ยังเจ็ดกับสองอยู่นะครับดาวเจ้าฤกษ์นะอันนี้สายหวานลาวนะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันมันจะเยอะหน่อยนะครับท่านอาจจะดาวเจ้าฤกษ์มันใส่ก็ได้นะแต่ว่าตัวสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบเนี่ยมันก็จะเหมือนฮานอยนะจะเหมือนฮานอยนะเนี่ยแต่ว่ามันก็แปลงๆนิดหน่อยเพราะว่ามันเหมิดหกไงทีนี้มันเหมิดหกปุ๊บเนี่ยถ้าหกมาผมก็จัดไปหน่อยหกแปดหกเก้านี่ท่านก็ใส่ได้นะถ้าแต่ผมวางไว้ตามนี่คือหกแปดหกห้าหกสามไงแล้วก็หนึ่งเจ็ดกันไว้นิดหนึ่งนะสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามหกแปดแล้วยืมฟอกมาใส่ด้วยนะแล้วก็นามด้วยลาวนี้ก็ชอบมานามและ ที จี ซี ที จี ซี ของลาวนี่ก็ถือว่าเป็นมุมที่ชอบมามากๆเลยนะ ที จี ซี ถ้าท่านเรียนรู้แล้วท่านใช้ไปได้เลยนะครับมุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่สุดยอดมากในเนี้ยมีท่านก็วิเคราะห์ดู ที จี ซี มีเลขอะไรแล้วท่านก็เอาเลขหนึ่งกับหกนี่แหละเอาไปยิงกับตรงนั้นมันเจอหกอยู่แล้วใช่ไหม ที จี ซี มันได้หกก็เจอหกอ่ะหกแปดหกเก้าหกสามเนี่ยแล้วก็จัดได้เลยครับอ่ะวันนี้จะมาไหมล่ะหกแปดหกเก้าหกสามอยากให้มาเกินนะ <laughs> พอหกแปดพอหกสามเนี่ยอยากให้มาเกินวันนี้นะ <laughs> จริงๆแล้วก็ท่านก็ต้องดูด้วยนะพอเราพอเราจัดตามดาวตรงนี้แล้วใช่ไหมวิเคราะห์เจาะจัดตามดาวได้มีหกแปดหกสามหนึ่งเจ็ดหกห้าสามหนึ่งเจ็ดสามหกแปดท่านจัดตรงนี้ปุ๊บทีนี้ท่านก็ไปดูในสูตรว่าเอ๊ะมันเข้าร่องกับสูตรไหมนะท่านท่านไปดูที่สูตรแล้วมันเข้าร่องกับสูตรหรือเปล่านะว่าเมื่อกี้เราวางไว้แล้วเนี่ยมีเข้าร่องกับสูตรไหมสูตรมีอะไรครับเจ็ดแปด นะมีหกห้าสามสี่หกห้าสี่สามนะสูตรมีหกห้าสี่สามก็เข้าหกนี่นะหกห้าสี่สามนะครับอ่าในสูตรอะหกห้าสี่สามไหมนะหกห้าสี่สามมันต้องมีในลาวต้องมีนะหกห้าสี่สามต้องมีเพราะฉะนั้นเอากันเจอหกไง เจอหกไงครับหนึ่งเจ็ดไม่เจอพอหนึ่งเจ็ดไม่เจอเพราะก็หกหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดถ้าเราเล่นหนึ่งเจ็ดใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่นหกนี่แน่นอนอยู่แล้วหกอะไรที่ว่าเมื่อกี้ตามตามดาวเลยนะอ้าวมันก็มีหกครับเนี่ยมีหกนะในกลุ่มแบ่งกลุ่มดาวเขาจะมีเจ็ดแปดสามในเจ็ดแปดสามปุ๊บก็เอามายิงตัวนี้มันไม่ชนกันนะเจ็ดแปดสามไม่มีเออมันเมิดสามนี่ครับอ่าเมิดสามระหว่างหกอ่าหกห้าสี่สามนะหกห้าสี่สามเนี่ยหกห้าสี่สามเนี่ยหกห้าสี่สามเนี่ยครับมันเมิดสามใช่ไหมท่านจะเห็นไหมล่ะหกห้าสี่สามเนี่ยมันเมิดสามนะที่ผมเอาลูกศรชี้แต่ผมไม่ได้คลิกเอ่อนี่มามันวันนี้มันคลิกไม่ได้ก็เลยเป็นลูกศรมันจะชี้ลำบากนิดหนึ่งนะชี้ลำบากนิดหนึ่งครับเนี่ยอ่าเนี่ยมันเนี่ยถ้าเจ็ดแปดสามแล้วมันมาเมิดอยู่ที่สามตรงนี้เห็นไหมพอเมิดอยู่ที่สามตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมท่านว่ามันเมิดอยู่ที่สามเนี่ยสามตรงนี้ครับพอเมิดอยู่ที่สามตรงนี้ท่านก็มีอะไรสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเก้าสามศูนย์ใช่ไหมก็ประมาณนี้เลยแต่ถ้าเน้นๆก็สามห้าสามหก ใช่ไหมเน้นๆก็สามห้าสามหกนะก็สามห้าสามหกเข้าล็อกแต่ว่าสามหกมันจะมาด้วยกันไหมล่ะอยู่ในกลุ่มเดียวมันก็เคยมานะว่าคราวที่แล้วมันมาสามสองในกลุ่มเดียวกันนี่แหละนะในกลุ่มเดียวกันนี่แหละแต่วันนี้มาสามหกมันจะมาได้ไหมก็มีสิทธิ์ที่มาได้นะสามหกสามห้า นะผมก็เลยแต่งไว้สามหกสามห้านะอันนี้ตามสูตรไปเข้ากับลาวด้วยนะนะไปเข้ากับไทยอ่าอ่าไปเข้ากับดาวด้วยดาวนี่สามนี่เป็นมุม เอ อาร์ นะเป็นมุม เอ อาร์ ของลาวนะครับสามนี่เป็นมุม เอ อาร์ ของลาวคราวที่แล้วสามเป็นมุม เอ อาร์ และเป็น วี อาร์ ด้วยแต่รอบนี้ วี อาร์ ของเราไม่มีนะท่านดูในในเนี่ยครับนักสูตรนะท่านก็ดูแต่ว่าวันนี้อ่าวันนี้ของ วี อาร์ วี อาร์ ไม่มีวันนี้ วี อาร์ ไม่มีครับ วี อาร์ ของเราไม่มีคราวที่แล้วมีสาม สามมานะแต่คราวนี้ไม่มี วี อาร์ ครับไม่มี วี อาร์ ท่านก็เอามุม เอ อาร์ แต่โอ้ไม่ใช่ เอ อาร์ สาม เอ อาร์ ไม่ใช่สามโทษที เอ อาร์ สามมันเป็นมุม ที จี โทษทีนะสามเป็นมุม ที จี ครับแต่ เอ อาร์ ของเรามันจะมีสี่ศูนย์หกหนึ่งห้าเยอะหน่อยเพราะนั้นก็ต้องเอามุมนี้แหละครับมุม ที จี คือสามใช่ไหมแล้วไปยิงกับมุม เอ อาร์ คือสามศูนย์ สามสี่ สามหก สามห้า สามหนึ่งก็ไปเจออยู่ที่สามหก อ่าก็เจออยู่ที่สามหกหรือสามหนึ่ง สามสี่อย่างนี้ก็ได้อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์เอาสูตรกับดาวมารวมกันมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะแล้วก็เข้าตามนั่นเลยอันนี้คือการอ่าการวิเคราะห์ใช่ไหมเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของระบบของดวงดาวของเรานะถ้าอยากให้ชัดชัดเจนมากท่านก็ไปพรีเมียมไลน์นะพรีเมียมไลน์นี่มันจะเจาะลึกได้หน่อยแล้วก็วิเคราะห์มามีอะไรให้ท่านดูเยอะแยะเลยมีสถิติมีอะไรโอ้มันมันเป็นการวิเคราะห์เรียนรู้แบบลึกซึ้งอ่ะในเรื่องพรีเมียมไลน์นะท่านก็เข้าไปได้นะวันนี้นะวันนี้นะวันนี้วันนี้อ่าท่าน ค่าครูอย่างเดียวท่านก็สามารถเข้าไปฟังได้นะค่าครูอย่างเดียวเข้าไปฟังได้แล้วก็นี่คือสายรีเลทรีเลทมันมีสามแล้วก็เจอสองเก้าสามเหมือนกันเพราะว่าสามก็น่าจะยืนยังอยู่นะสามเก้านี่น่าจะยังยืนอยู่นะแต่สามเก้านะพอสามเก้าปุ๊บอ่ะก็มีสามเก้าครับเล่นได้นะสามเก้าเล่นได้เพราะมันมีสามไงในสูตรเขามีสามอยู่นะครับนะเนี่ยสามเก้าเล่นได้ในสายรีเลทนะ อันนี้ของเรานะครับเน้นสูตรครับเน้นสูตรนะเราเน้นสูตรนะครับเราเน้นสูตรสีเหลืองผมเน้นนะแต่ว่าบางทีมก็ออกมาที่ที่ผมไม่เน้นก็มีแต่ว่าสีสีสีเหลืองเน้นแต่ว่ามันเยอะหน่อยนะมันเยอะหน่อยท่านก็ลองวิเคราะห์ดูครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงในลักษณะตรงนี้มันมันมันเน้นไปที่สามเพราะมันเหมือนสามก็เน้นไปที่สามมาสามห้าสามหกอ่ะก็อยู่ที่ประมาณนี้นะก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละท่านก็สามห้าสามหกปุ๊บท่านก็เอาแปดมายิงดินะเนี่ยเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งมันเป็นหลักร้อยท่านก็เอาตัวนี้มาใส่เก้าสามห้าเก้าสามหกนี่ก็ได้นะครับเพราะถือว่าอ่าเก้าหลักร้อยไงท่านก็เอามายิงตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเก้าสามห้าเก้าสามหกนี่ก็ใส่ไปนะตามนั้นนะอันนี้ก็สูตรหลักร้อยเมื่อก่อนแม่นมากนะสูตรหลักร้อยแต่พักหลังมาก็วิ่งไปหลักหน่วยก็วิ่งไปอะไรแล้วผมก็เลยไม่ได้ไอใส่ใจมาแต่ว่าท่านก็เอาไปพิจารณาได้ถ้าไปพิจารณาเรื่องสูตรนะครับนี่สูตรลาวสูตรลาวนี่ถือว่า เหนียวมากนะใช้ได้นะสูตรลาวนี่ถือว่าใช้ได้มากเดี๋ยวว่าถ้าอยากจะเข้าไปวิเคราะห์แบบแบ่งกลุ่มดาวที่มันชัดเจนเหมือนคราวที่แล้วสามสองนี่นะแล้วเหมือนคราวที่แล้วเกือบหกตัวแตกนี่นะถ้าก็เข้าไปในพรีเมียมไลน์ครับอันนี้ชัดเจนมากอันนี้ของเรานะครับอันนี้วิเคราะห์เราฟังนะครับแต่ว่าท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะนี่เป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักพิชัยสงครามสูตรจรงโชคปิจรงกธาตุนะผมไม่ได้มาบอกเลขบอกเบอร์ท่านนะผมมาแค่ว่ามาเรียนรู้มาให้ท่านได้ศึกษาตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่มันเข้ามุมตามต่างๆแต่ว่ามุมที่มันเข้ามาเนี่ยผมก็พูดเป็นรหัสไงว่าจะเป็นมุม เอ อาร์ นะมุม ที จี แล้วก็มุมอะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เค เอ็น อาร์ เอส วี อาร์ อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของดวงดาวนั่นแหละเป็นเรื่องของมุมดาวนั่นแหละแต่ว่าผมถอดรหัสออกมาเพื่อเพื่อเป็นภาษาพูดกันเองนะครับแต่ถ้าใครเรียนรู้โหราศาสตร์แล้วก็จะเข้าใจทันทีเลยปุ๊บปุ๊บถอดเป็นรหัสดีกว่าเป็นรหัสจักรวาลเขาจะได้เข้าใจเราเขาจะได้มอบสมบัติจักรวาลให้เราดวงดาวหาเงินจากดวงดาวต้องรู้เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะก็เป็นนี่ก็เรียกว่าหาเงินจากดวงดาวให้ได้นะครับเราต้องมีเงินติดตามเราไว้มีเงินใช้แน่นอนติดตามเรามีโอกาสเตรียมเงินแสนเงินล้านแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะครับอารมณ์สร้างชีวิตขอให้มีอารมณ์แห่งความสุขเห็นพี่น้องชาวลาวแล้วแล้วโอ้ยสบายใจ สบายดี <laughs> สบายใจพี่น้องชาวลาวเลยโอ้ยสบายใจเด้เห็นเลยเห็นหน้าจะแลมจะเริ่มเลยสบายใจวันนี้มีความสุขเด้อจะหยิบล้านที่ลาวอีกแล้วคราวที่แล้วได้สามสองเต็มเต็มคราวนี้พี่เวียมล่าก็จัดตักจัดเต็มเลยพี่น้องชาวลาวเลยนี่เด้อไปนอนกลางคืนลาวสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> วังเวียงหลวงพระบางเลยนะครับมาคลองกำแพงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางโอ้ยสุดยอดนะครับแล้วก็ฮานอยด้วยฮานอยฮอยอันสปาดานังจะเต็มนะแล้วก็วันนี้ลาวจะเต็มจะเต็มโลดวันนี้จ้ะจัดไปครับพรีเมียมไลน์นะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขฟังผมไปก็ไอ้ <laughs> อย่าคิดอะไรมากนะขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงแล้วก็ เชื่อมั่นในพลังจักรวาลเข้าใจดวงใส่ในใจในวาสนาสร้างกฎสามสิบวิให้เกิดกับชะตาชีวิตของตัวเราเองแล้วกฎสามสิบวิจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งความยั่งยืนความร่ำรวยนะขอให้ทุกท่านมีความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านเด้อโชคดีครับ